อาหารโปรตีนไม่ได้มีแค่เนื้อสัตว์นะคะ ก็คือข้าวแป้งก็มีโปรตีน ผักก็มีโปรตีน ผลไม้ก็มีโปรตีนนะคะ แล้วก็อาหารประเภทถั่วกับธัญพืช อันนี้มีโปรตีนอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะมาแนะนำต่อนะคะว่าเออมันมันมีประเด็นด้วยว่าผักผลไม้เนี่ยมันก็มีโปรตีนนะคะ บางคนคืออาจจะไม่ทราบเลย หรือลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่ทราบนะคะ อย่างเช่นแบบบางคนคือกินผักเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็มีผลนะคะ แต่ว่าไม่ได้ มันก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น ถ้าเขาไม่ใช่แบบไตระยะสี่ระยะห้าอะไรเงี้ย เออ ถ้าไม่ใช่ระยะท้ายๆมาก ก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสกับคนไข้ขนาดแบบว่าต้องบังคับกันขนาดนั้นนะคะ แต่ ถ้าเป็นกลุ่มที่ระยะท้ายๆแล้วก็อาจจะต้องคิดกันละเอียดขนาดนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆ เพราะบางคนก็ทานแบบเยอะไม่รู้อ่ะ คือไม่รู้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ไม่รู้นะคะ แล้วก็อาจจะแบบ เอ่อ คุณหมอ ที่โรงพยาบาลก็ไม่เคยบอกนะคะ ว่ามันมีผล ก็อาจจะบอกแค่ให้ระวัง เนื้อสัตว์ ระวังนม ระวังไข่ อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้บอกว่าต้องระวังตัวอื่นด้วยนะคะ ก็อาจจะกินข้าวเยอะ กินขนมปังเยอะ กินแป้ง กินเส้นเยอะ อย่างเงี้ย แล้วก็มีผักผลไม้ด้วยนะคะ ทานผักผลไม้เยอะแสดงออก จริงๆหลักๆก็คือโพแทสเซียมค่ะ อืม โพแทสเซียม แล้วก็ส่วนเรื่องของโปรตีนเนี่ย ก็ ก็อาจจะมีผลนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาทานเยอะจริงๆ เหมือนอย่างเช่น เรากำหนดให้คนไข้แล้วว่าให้ทานเนื้อสัตว์ รวมไข่อย่างเงี้ย มื้อหนึ่งสามช้อนกินข้าว แต่ว่าคนไข้กินสามช้อนจริงๆแหละ แต่ดันกิน กินผักเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือกินข้าวแป้งเยอะอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ของเสียไปขึ้นได้ที่ ที่ค่าครีเอตินีน ค่า บี ยู เอ็น เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะงงๆว่า อ้าว เนื้อสัตว์ก็ไม่ได้ทานเยอะนะ แต่ว่ามันไปขึ้นมาจากโปรตีนที่แฝงอยู่ในอาหารชนิดอื่นนะคะ เออ แต่ถ้าหลักๆเนี่ย ผักผลไม้เยอะก็คือยังไงก็ไปขึ้นที่ ที่โพแทสเซียมนะคะ เป็นหลักมากกว่า ยกเว้นว่า เอ่อ ไป ทานผักผลไม้ แต่ว่าเป็นผักผลไม้กลุ่มที่โพแทสเซียมต่ำอะไรเงี้ย โพแทสเซียมก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะนะคะ แต่ว่า ค่าของเสียเยอะขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อืม อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ว่ากลุ่มนี้มันยังไงกันนะคะ อ่ะ ซึ่งระยะของไตนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามีทั้งหมดห้าระยะนะคะ ระยะหนึ่งถึงหนึ่ง สองเนี้ย ก็ยังไม่ค่อยซีเรียสมากนะคะ จริงๆสามด้วยก็ก็ยังได้นะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม ก็ไม่ซีเรียสขนาดนั้น ไม่ซีเรียสขนาดว่าต้องคิดโปรตีนจากส่วนอื่นด้วย อืม แต่ถ้าใครแบบอยากดูแลตั้งแต่ต้น คืออยากชะลอความเสื่อมของไตจริงๆนะคะ อย่างที่พูดมาตั้งแต่ต้นเลย ก็อาจจะต้องซีเรียสกันตั้งแต่ตอนระยะต้นๆไปเลยนะคะ แต่ว่าจะมาเน้นกันที่ระยะสี่กับห้านะคะ ว่ามันจะต้องดูและว่าตัวอื่นก็มีผลนะคะ ในการเลือกกินหรือปริมาณอื่นๆที่เราต้องกินในแต่ละวันนะคะ ใช่ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าค่าครีเอตินีนก็ลดผักผลไม้ใช่ เพราะมันก็มีผลจริงๆนะคะ เพียงแต่ว่า เอ่อ ก็ต้องดูกัน เพราะว่าบาง บางทีลูกค้าหรือคนไข้ที่เราให้คำแนะนำเขาก็ไม่ได้บอกเราทั้งหมดนะคะ ก็ต้องค่อยๆเผยความลับ <laughs> คุยไปเรื่อยๆค่ะ เราจะรู้เองบางทีคือเขาก็ไม่รู้อะว่ามันว่ามันกินไม่ได้ กินได้เยอะขนาดไหนอะไรเงี้ย เขาไม่รู้จริงๆนะคะ เราก็ต้องค่อยๆถามไปเรื่อยๆ ตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเผยออกมาเองนะคะ บางที อ้าว อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้บ่อยๆนะคะ ลูกค้าก็มาสไตล์นี้หมดนะคะ บางทีไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากบอกเรา แต่ว่าบางทีเขาไม่ทราบ ถ้าสมมติว่าใครแบบอยากรู้จริงๆเนี่ย โดยปกติก็ลองให้เขาถ่ายรูปให้ดูก็ได้ค่ะ ว่า อืม แต่ละมื้อเขากินอะไรยังไงบ้างนะคะ ถ้าเขาขี้เกียจบอกหรือเขาไม่ถ่ายรูปเนี่ย แสดงว่าต้องมีและปกปิดนะคะ อะไรสักอย่างอยู่นะคะ แต่ถ้าคนที่แบบกินจริงๆ คุมจริงๆ เขาจะถ่ายรูปให้เราได้นะคะ ว่า เออ เขากินอันนี้ กินแบบนี้ เอ่อ ทำแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันจะสามารถเราจะได้เห็นภาพนะคะ บางทีลูกค้าบอกทำปลานึ่ง นึ่งยังไงก็ไม่รู้นะคะ ใส่ซอสอะไรบ้างอะไรเงี้ย เออ ก็เขาถ่ายรูปไปดูบางทีแบบ โอ้โห ซีอิ๊วพรึบนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ปลานึ่ง ปลานึ่งซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วมาจัดเต็มนะคะ ก็ให้ระวังด้วยนะคะ อ่ะ ไตมีห้าระยะนะคะ เราจะเน้นที่จริงๆเน้นสี่กับห้าก่อนละกันเนาะว่ามันซีเรียสนะคะ ในเรื่องของโปรตีนในอาหารส่วนอื่นๆด้วยนะคะ อ่า ซึ่งอันนี้เคยบอกไปคร่าวๆแล้วเนาะว่าแต่ละระยะเนี่ยควรจะกินโปรตีนเท่าไหร่กันบ้างนะคะ มีใครยังจำตัวเลขได้บ้างไหมนะคะ ตัวเลขคร่าวๆนะคะ ที่เราจะไปคำนวณโปรตีนให้ลูกค้าหรือให้คนไข้ที่เราให้คำแนะนำได้นะคะ อ่ะ ระยะหนึ่งถึงสอง โปรตีนกี่กรัมคะ ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโล ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัมนะคะ อ่า เพราะว่ามันมีระยะหนึ่งด้วย จริงๆระยะหนึ่งแบบ จะเรียก เออ มันก็เป็นโรคไตแหละ อืม มันเป็นโรคไตนะคะ อ่า ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัมนะคะ จริงๆก็เอาตัวเลข ศูนย์จุดแปด ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ใกล้เคียงกว่านะ อ่ะ ระยะสามจะเป็น ศูนย์จุดหก นะคะ ถึง ศูนย์จุดแปด นะคะ อ่า ระยะสี่กับห้านะคะ จะเป็นตัวเลขเดียวคือ ศูนย์จุดหก เลยนะคะ บางคนก็อาจจะมีสุดโต่งไปถึง ศูนย์จุดสี่ นะคะ แต่ว่าปกติก็เกณฑ์มาตรฐานจะประมาณนี้ค่ะ ศูนย์จุดหก นะคะ แล้วก็คนที่ฟอกไตด้วยเครื่องกับล้างไตทางหน้าท้องเลขตัวเลขเป็นยังไงคะ อ่า ไหนใครจำได้ไหมคะ ว่าจะต้องเท่าไหร่ อ่า ฟอกไตด้วยเครื่อง กับล้างไตทางหน้าท้อง ต้อง มากกว่าหรือน้อยกว่า คนที่ ระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวเลขก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า เลยนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าคนที่ฟอกไต ด้วย ทางหน้าท้องอะค่ะ จะต้องให้โปรตีนเยอะกว่าคนที่ฟอกไตด้วยเครื่องนะคะ เพราะว่าฟอกไตด้วยเครื่องเนี่ย มันจะทำระยะเวลาในการ เขาเรียกว่าความถี่ในการทำเนี่ย มันแค่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ใช่ไหมคะ แต่ว่าคนที่ล้างไตทางหน้าท้องเนี่ย เขาทำทุกวันนะคะ แล้วก็วันหนึ่งหลายๆรอบนะคะ ก็จะมีการสูญเสียโปรตีนที่มากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาคูณตัวเลขโปรตีนก็อาจจะต้องคูณในปริมาณที่มากกว่าคนที่ฟอกไตด้วยเครื่องนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นคร่าวๆก็ตัวเลขจะประมาณ โดยส่วนใหญ่ก็นี่แหละประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะคะ เอ่อ ถ้าเป็นตัวเลขกว้างก็ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เลย ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยรวมๆกันนะคะ อ่า แต่ว่าถ้าจำตัวเลขแบบว่าเป๊ะๆก็อาจจะเป็น หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม นะคะ หนึ่งจุดสอง เป็นของฟอกไตด้วยเครื่องนะคะ หนึ่งจุดสาม เป็นของคนที่ล้างไตทางหน้าท้องนะคะ อันนี้จะเป็นตารางนะคะ ก็เอาไว้ใช้ได้นะคะ ก็คือเป็นตารางที่เทียบ จะเป็นไตระยะอาจจะสักสามสี่ห้าอย่างเงี้ยค่ะ เออ ไม่สามสี่ห้าดิ ประมาณสามสี่ สองสามสี่ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ เพราะว่า ดูจากน้ำหนักตัวเป็นหลักนะคะ น้ำหนักตัวในที่นี้อย่าลืมนะคะว่าจะต้องเป็นน้ำหนักตัวที่ไม่ใช่น้ำหนักที่บวมนะคะ เพราะว่าบางคนคือบวมด้วยนะคะ ถ้าเราเอาน้ำหนักตอนบวมไปคูณเนี่ย มันก็จะโอเวอร์นะคะ สมมุติว่าคนไข้จริงๆหนัก ห้าสิบ แต่ว่าเราเอาน้ำหนักที่เขาบวมเนี่ย อย่างเช่นบวมอยู่ สามโลอย่างเงี้ยค่ะ เอา ห้าสิบสาม มาคิดอย่างเงี้ย คนไข้ก็จะได้อาหารโอเวอร์ไปนะคะ ก็ให้พยายามดูน้ำหนักจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องไม่ใช่น้ำหนัก สมมติว่าคนไข้ น้ำหนักเกินเกณฑ์ คือส่วนสูงเท่านี้แต่อ้วนนะคะ ก็เราจะต้องลดลงมาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าพอคนไข้จริงๆน้ำหนักควรจะอยู่ที่ห้าสิบจากส่วนสูง แต่ว่าคนไข้หนักหกสิบห้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าเอาหกสิบห้าไปคูณซะทีเดียวนะคะ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นโอเวอร์เหมือนกันนะคะ ก็เอาตัวตารางเนี้ยค่ะ ไปคิดคร่าวๆได้ มันจะมีเรื่องของปริมาณโปรตีนเป็นกรัมในแต่ละวันให้แล้วนะคะ มีปริมาณพลังงานคร่าวๆให้แล้ว แล้วก็มีสัดส่วนของเนื้อสัตว์ข้าวผักผลไม้ต่างๆนะคะ เทียบให้เลยนะคะ เราสามารถเอาตรงเนี้ยไปคุยกับคนไข้ได้นะคะ แต่ว่า คนไข้บางคนก็อาจจะงงๆนะคะ เราต้องอธิบายให้ชัดเจนนิดนึงว่า เออหนึ่ง หนึ่งวันเนี่ย ที่บอกว่ากินได้ห้าช้อนกินข้าวเนี่ย เอ่อ ต้องแบ่งยังไงอะไรเงี้ยค่ะ อธิบายเขาชัดเจนนิดนึงนะคะ หรือแบบข้าวหกทัพพีนี่หมายถึงต่อมื้อหรือต่อวันอะไรเงี้ยค่ะ เออ บางทีคนไข้สับสนนะคะ ลูกค้าสับสน หกทัพพีก็แบบซัดเข้าไปมื้อเดียวหกทัพพี หรือแบบกินได้แค่สี่ทัพพีหมูโอ้พี่กินหกทัพพีไม่ไหว อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องระวังนะคะ บางทีลูกค้าไม่เข้าใจนะคะ หรือแบบคนไข้ที่เราคุยด้วยไม่ไม่เข้าใจจริงๆนะคะ ก็อธิบายกันดีๆนะคะ อ่า ก็อันนี้เอาสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ เป็น ถ้าเป็นไตระยะไม่ใช่ระยะห้าเนาะ ถ้าเป็นระยะห้าอาจจะต้องลดจำนวนโปรตีนลงมานิดนึงค่ะ สี่กับห้าก็ ระวังนิดนึง แต่ว่าถ้าสมมติว่าระยะสอง สาม สี่ ก็ยังยังไหวอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังเป็น ศูนย์จุดหก เหมือนกัน หรือเราเอาตัวเลขที่น้อย ไปใช้หน่อยก็ได้นะคะ เหมือนกับอาจจะดูน้ำหนักใกล้เคียงที่แบบน้อยกว่าอะไรเงี้ย ก็ลองลองปรับใช้ดูได้นะคะ คร่าวๆนะคะ อ่า โปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ เราพูดกันแล้วว่าโปรตีนมีจากหลายแหล่งนะคะ เราก็จะมา เจาะลึกกันนะคะ ว่าแต่ละแหล่งเนี่ยมันให้โปรตีนเท่าไหร่ คิดยังไงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราบอกแล้ว สมมติว่า จากตารางเมื่อกี้อ่ะสมมติว่าเราเป็นคนน้ำหนัก เอ่อหกสิบนะคะ ต้องกินโปรตีนอ่าสามสิบแปดกรัมนะคะ สามสิบแปดกรัม แล้วก็เขาแบ่งมาให้เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องกินเท่านี้ช้อนกินข้าวนะคะ ต้องกินข้าวแป้งเท่านี้นะคะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือน เหมือนสูตรมาให้เนาะแต่ว่าเวลาเราดูกันจริงๆอะค่ะเราจะมาดูกันว่าหนึ่งส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยไอ้หนึ่งช้อนกินข้าวสองช้อนกินข้าวเนี่ยมันให้โปรตีนกี่กรัมนะคะอันนี้น่าจะทราบเนาะเนื้อสัตว์กับไข่อะไรพวกเนี้ยเขาให้โปรตีนกี่กรัมคะ โปรตีนเนื้อจากเนื้อสัตว์นะคะกับไข่หนึ่งส่วนก็เนี่ยประมาณเจ็ดกรัมแปดกรัมแต่ว่าจริงๆเราเราเอาง่ายๆนะคะเราจะนับเจ็ดนะคะเพราะว่ามันก็จะมีแหละนิดหน่อยนะคะเวทคะแนนกันเวทจำนวนกันก็ประมาณนะคะเจ็ดกรัมเราใช้ตัวเลขเลขเจ็ดนะคะอ่าหนึ่งส่วนจะเท่ากับโปรตีนเจ็ดกรัมนะคะถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็คือสองช้อนกินข้าวนะคะเออเวลาเราคุยกับคนไข้ก็กินคุยกันเป็นช้อนนะคะคนไข้จะเข้าใจมากกว่าลูกค้าจะเข้าใจง่ายกว่านะคะจะไปบอกเขาว่า เออกินเจ็ดกรัมนะคะอย่างเงี้ยคนไข้เขางงนะคะบางคนเข้าใจว่าเนื้อสัตว์ กับโปรตีนเนี่ยมันเท่ากันอย่างเช่น อ๋อเขาบอกว่าให้กินเนื้อสัตว์ ให้กินโปรตีนเจ็ดกรัมหมายความว่าเนื้อสัตว์เจ็ดกรัมอะไรเงี้ยเอออันนี้กลายเป็นคนไข้ขาดโปรตีนไปนะคะ อ่าปกติจำเป็นตวงเป็นช้อนใช่ค่ะถ้าถ้าคุยกันก็คุยกันเป็นช้อนแต่ว่าเนี่ยหนึ่งส่วนคือสองช้อนกินข้าวสองช้อนกินข้าวเนี่ยให้โปรตีนเจ็ดกรัมนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอ่าเนื้อหมูสองช้อนกินข้าวเนื้อปลาสองช้อนกินข้าวไข่ทั้งฟองหนึ่งฟองนะคะพอผ่าครึ่งเอาวางบนช้อนได้สองช้อนกินข้าวก็คือเจ็ดกรัมเหมือนกันนะคะอ่าแล้วก็กุ้งเต้าหู้ทั้งหลายนะคะคืออยู่บนช้อนกินข้าวสองช้อนก็คือนับเป็นเจ็ดกรัมทั้งหมดนะคะ ได้โปรตีนเจ็ดกรัมหมดเลยนะคะอันนี้คือเวลาคุยก็คุยเป็นช้อนกินข้าวได้ค่ะแต่ว่า เราเนี่ยคนแนะนำต้องทราบนะคะว่ามันให้โปรตีนเจ็ดกรัมเราจะได้รู้ว่าถ้าคนไข้คนนี้ลูกค้าคนนี้ต้องกินสี่สิบกรัมต่อวันเราจะให้เขากินได้กี่ช้อนนะคะมันจะได้แปลงได้ถ้าเราไปให้คนลูกค้าเราให้คนไข้เราแปลงเองเนี่ยอย่าหวังค่ะไม่น่าทำได้นะคะเพราะว่าบางทีเขาเข้าใจว่ามันปริมาณกรัมคือเท่ากันอย่างเช่นพอบอกว่าห้าสิบกรัมลูกค้าไปเลยค่ะ ไปชั่งเนื้อสัตว์ วันหนึ่งกินห้าสิบกรัมพอ ผัดออกมาได้แค่ กะเพรายังไม่ถึงครึ่งจานอะไรอย่างเงี้ยเออต้องระวังนะคะก็ เราอะทราบไว้แล้วเราก็ไว้ไปแปลงให้ลูกค้าได้นะคะอ่าจำตามที่ก้อย train ครั้งที่แล้วใช่ค่ะก็จริงๆก็ train มาเรื่องโปรตีนจากเนื้อสัตว์เรา train กันอยู่แล้วนะคะจะทราบกันดีนะคะ